เขาเมื่อกี้เงินละเมิดลิขสิทธิ์เขาไม่ได้
ไอ้ลินไปกินอะไรอย่างก็ไอ้ละกินอันนั้นนะ กินอะไรอย่างก็
มาครับพี่น้อง
ล่ากับถ้วยนั่นล่าเนี่ย
ส้มน้ำส้ม
ยั่วยั่วบาทับเลย
ไปทำมันหลับดูมันง่วง
ของหายอะไรนักหนา
จับแน่ มันตับส้มเขาดูหม้อเอาดู เยี่ยมเลย โอ้โห ลดไปอีกไอลินเอ้ย
โอ้ โหเลิศเลย อ้าวซอสพริกใส่นี่
ลินเอ้ย กินมันเปล่า
กินกินไร
เดี๋ยวอีน่าตื่นเต้นเลย
เงินนั่งก่อนนั่งก่อน
จอย
โดดปีหางดีดละหลัน
นั่งลง
เอาลง
จอยนั่งลง นั่ง ยังอีก
เงิน ปีปี
หางดีนะปากไอลินไอลินกระดิกหางกัน
นั่งลง เลิศ โอ้ยลิ้นเราสูงใจกันสีนี้แหละเอา
น้ำแข็งมันจะละลาย ไปมีโจ้โจ้สอกขยะนะ
มันจะมัดไม่อย่าง
ไอรีนกินส้มตำไหม ไอรีนกินส้มตำไหมกินไหม
เออ
กินด้วยกินด้วยนะ
เออ นี่ละเอา ซื้อ สีขาวไปไหนวะ
ละกับหัวละหมู เยอะเจ็บหัวกันหัว
เทสีเป๊ปซี่ เปลี่ยนเป็นน้ำ
คุยเขา